ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านแม่นะฮะ ที่อำเภอเมืองเชียงรายครับ แต่วันนี้ผมจะพาท่านมาชมดอกพุทธรักษานะครับ ซึ่งได้ปลูกไว้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะฮะ ดังนั้น ดอกพุทธรักษาก็ค่อนข้างจะบ่ค่อยสดชื่นเท่าใดนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ บริเวณริมรั้วนะครับ ก็ซึ่งเป็นต้นพุทธรักษาที่ท่านเห็นนี่เป็นต้นพุทธรักษาแบบ ต้นใหญ่นะฮะ ต้นสูงนะครับ ซึ่งเป็นต้นดั้งเดิมนะฮะ จะอดทน ทนแล้งนะครับ ทนแล้งมากเลยนะฮะ ดังนั้นมันเมินผมจะรดน้ำครั้งหนึ่งนะครับ บ่หื้อมันเหี่ยวเกินไปนะฮะ แต่ช่วงนี้นะครับ ก็ผมได้รดน้ำบ่อยขึ้นนะครับ ขอเป็นวันนะฮะ รดน้ำนะฮะ ก็อยากหื้อดอกพุทธรักษานะครับ เริ่มที่จะเบ่งบานงามขึ้นแล้วนะครับเนาะ ครับ ตรงนี้เป็นบ้านแม่นะฮะ ซึ่งผมได้มาเลี้ยงดูแม่ก็หลายปีแล้วนะครับ 5 ปีแล้วนะครับเนาะ ก็หลังนี้เป็นหลังที่แม่ อยู่นะฮะ และหลังตรงโน้นนะครับ เป็นหลังเก่านะฮะ บ้านเก่าบ้านเกื้อของคุณพ่อเปิ้นแปลงไว้นะครับ ผมก็ได้ กับ แฟนนะฮะ ได้มาอยู่ หลังโน้นนะฮะ หลังเก่า เพื่อจะมาดูแลแม่หลังนี้นะครับ หลังใหม่นะฮะ ก็ได้ปลูกต้นพุทธรักษาไว้รอบรั้วทีเดียวนะครับ นะฮะ ช่วงนี้ผมกำลังตัดหญ้า เสร็จแล้วใหม่นะฮะ ก็เตรียมที่จะ เข้าสู่ ปีใหม่เมืองบ้านเฮานะฮะ จึงได้ตัดหญ้าบริเวณบ้านนะครับ ให้เรียบร้อย ให้สะอาดเรียบร้อยไว้ก่อนนะฮะ ครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือต้นดอกพุทธรักษานะฮะ ซึ่งผมได้ปลูกไว้ก็ ประมาณปีกว่าแล้วนะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ ดอกอาจจะ บ่ค่อยงามเท่าใดนะฮะ ต้นอาจจะบ่ค่อยสดชื่นเท่าใดนะครับ ผมได้ปลูกไว้บริเวณ รอบรั้วนะครับ ที่ในบ้านนะฮะ แต่เรามาดูดอก ที่อยู่บ้านหลังเก่านะฮะ ซึ่งผมได้ปลูกไว้นะครับ ตรงบริเวณบ้าน เก่าหลังนี้นะฮะ ก็เป็น ดอกที่สวยงามนะครับ เพื่อสี สวยสดเหมือนกันนะครับ นะฮะ อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับเนาะ เป็นดอกที่งดงามมากนะครับ เป็นต้นดอกที่ ทนแล้งมากเลยนะครับท่านครับ นะ แล้วก็สูงนะฮะ เป็นดอก พุทธรักษาแบบพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ดั้งเดิมนะ พันธุ์สูงนะฮะ ผมว่าจะสูง เกือบ 2 เมตรนะฮะ 2 เมตรกว่า 2 เมตร 3 เมตรได้เลยนะฮะ ก็ หลังนี้เป็นบ้านหลังเก่านะฮะ ที่ ผมอยู่อาศัยเพื่อ เลี้ยงดูแม่นะฮะ บ้านหลัง หลังคาสีฟ้าก็เป็นบ้านแม่นะครับ ซึ่ง ผมพร้อมกับแฟนนะฮะ ก็ได้มาดูแลแม่ได้ 5 ปี๋แล้วมั้งครับ <laughs> นะ 5 ปี๋แล้วนะครับ ก็แม่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ตรงนี้จะบริเวณน้ำบ่อนะ ก็จะมีดอกพุทธรักษาให้ท่านชมตวยนะครับ นะฮะ ก็ปลูกเอาในแนวรั้วนะฮะ ปลูกไว้แนวรั้วนะฮะ นะครับ นี่แหละครับ ดอกพุทธรักษา นะฮะ ด้านหลังผมก็จะเป็นบ้านแม่นะครับ เลี้ยงดูแม่อยู่บ้านหลังนี้นะครับ